โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาเจ้าแคทลุยงานเป็นงานแรกเลยครับผมไป หลังจากคลิปที่แล้วเราลีลา กว่าจะมาถึง <laughs> กว่าจะมาทำงานได้โอ้โหแล้วก็งานเสือกล็อกงานหายอีกโอ้โห อะไรของพี่แกก็ไม่รู้นี่ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจ้วงอะไรผมนี่ครับผม เมื่อกี้ใหญ่เอาล่ำแป๊บเดียวนะครับอ้าวมันหักตังไปแล้วโอเคแต่เดี๋ยวเราตักใส่รถดำกันเลย อ๋อรถดำเราอยู่นี้โอเคเดี๋ยวตักใส่รถดำเลยครับ เพราะว่า เอ้ยเดี๋ยวพาขับไปดีกว่าเดี๋ยวพาขับไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพาขับไปดีกว่านะครับ เพราะว่าชมบรรยากาศไปในเมืองด้วยนะผม โอ้ชนโอ้ย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในเมืองสวยๆนี่ครับผมเมืองนี้สวยมากครับผมเป็นเมืองนะเป็นเมืองจริงเลยนะครับนี่โอ้โห แต่ว่าสุดยอดมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่อุตสาหกรรมนะอุตสาหกรรมน่าจะเป็นอยู่ที่เมืองที่4นะ ชิบหายแล้วไงแล้วผมจะลัดเลาะไปยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยไปได้ไหมนี่ ไปได้ไหมเนี่ย <laughs> จะลัดไปอย่างเดียวเลยอะไรวะมันต้องไปฝั่งนู้นเอ้ย โอ้ยเป็นกาน้ำทำไมกาน้ำมันเอียงแบบนั้นน่ะพี่ โอ้ลัดอย่างเดียวครับผมลัดอย่างเดียวเลย <laughs> นี่ โอเคนี่ครับผมงานเราก็อยู่ตรงนี้ครับผม เห็นไหมบอกแล้วว่าเราได้มาทำงานในเมืองแน่นอนครับ จากที่ทำงานอยู่บ้านนอกมานานนะผม มานานแสนนานนะผมก็ได้เข้ามาที่ในเมืองสักทีนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยโอเคเมื่อกี้แค่ใหญ่ๆครับผมล่ำเอาเลยเราจะไม่เอาลิฟแฮมาทำงานเมืองนี้นะเพราะว่ามันคันเล็กครับผม โอ้มาติดบ้าบออะไรเนี่ยโอ้ยเนาะ ชื่อต้องยกสูงนิดนึงครับผม มาแล้วก็ทีนี้ก็เทจ้วงมาแล้วผม อ๋ออันนี้เป็นการทำงานของเจ้าแคทคลิปแรกครับผมคลิปแรกเลยนะ ปั๊บนี่งัดมา จ้วงแล้วผมจ้วงเลยชื่อ เนี่ยมันดูมุมมองในรถไม่ได้มันก็เป็นแบบนี้แหละ ดูซิว่าเราจะใช้เวลาขุดนานสักแค่ไหนเราใช้ลิฟแฮร์วันนั้น ขุดโอ้โห2คลิปอ่ะทุกคน มาดูกันว่าคลิปนี้จะนานสักแค่ไหนนะขุดเฉยๆนะขุดแล้วก็ไปเลยนะไปงานอื่นต่อเลยนะขุดแป๊บเดียวเลย ขุดแค่นี้แหละ200,000นะ200,000เท่าไหร่วะ260,000เลยนะขุดแค่นี้แหละ ไม่ไงจะเอาเจ้าแคทมาลุยงานแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหได้ผลเลย โอ้โห งานขุดนี่มันสุดยอดจริงๆครับผม นี่ครับต้องรีบจกเอาครับผมต้องรีบงัดเอาเลยครับ แป๊บเดียวเราได้ดินจากดินขายด้วยนะครับ มาแล้ว 4,000 เห็นไหมไวเกินนะครับ รีบเอาเลยผมรีบจกเอาเลยจกเอาเลยงัดเอางัดเอาเลย โอ้โหแล้วดินไม่รู้ดินอะไรนะดินดีเหรอดินดีไหมเนี่ยโอ้โหสว่างจ้า เปิดไฟก่อนนี่ สุดยอดเลย งัดนี่ครับผม โอ้ดินภาค2นี่จะไม่เหมือนดินภาค3นะมันจะภาค3จะสมจริงกว่านะครับ โอ้โห เอามาเดี๋ยวพาดูมุมมองใกล้ๆกว้างๆอะไรวะใกล้ๆกว้างๆอะไรวะ ไกลมันต้องไกลๆดิมันถึงจะกว้างให้อ๋อนี่ครับผม เนี่ยงัด นี่เทไปเลยนี่เห็นไหมโอ้โหสุดยอดจะตาย ไวดีครับพวกกี้ใหญ่นะครับลิฟแฮร์คันนั้นวันนั้นมาขุดโอ้โหไม่หมดสักที ขุดยังไงก็ขุดไม่หมดจนกระทั่งเอา2คลิปถึงจะหมดอ่ะก็ ขุดโคตรนานนะครับ เอาเดี๋ยว โอ้ยโอ้โหผมถนัดขับมุมมองในรถแล้วมาขับอย่างนี้ไม่ถนัดเลยว่ะ แต่ก็ทำได้อยู่ผมทำได้อยู่ เหมือนขับคุณปู่ครับเหมือนขับคุณปู่เลย นะครับ ครับโอ้โหเจ้าแคทมันพังขนาดนี้เลยเหรอวะ ปื๊ดอะไรวะใช่เจ้าอ๋อโอ้โห ขับลงรถแค่นี้มันพังมาเกือบครึ่งหลอดเลยนะครับโอ้โห มันพังง่ายจังวะภาค2เนี่ย โอ้อะไรวะ มันจะเสร็จไหมเนี่ยมันจะเสร็จไหมเนี่ยทำไมมัน รู้สึกช้าๆจังวะ ทุกคนว่าช้าไหมทุกคนผมก็ว่า มันก็ช้าอยู่นะหลอดมันขึ้นช้าอย่างว่าแล้วต้อง200,000จะเอาไว้อะไรแท้ล่ะเอาก็เอาช้าๆหน่อย เดี๋ยวเราไม่คุ้มครับผมเราต้องตักให้เต็มมุงกีนะครับ ตักให้เต็มมุงกีไปเลยนะผมตักให้เต็มมุงกีไปเลยโอเคนี่ครับผมงัดขึ้นมา ยกขึ้นฟืบนี่ครับผมมับเทเขาให้นี่โอเคเต็มแล้วก็กดค้างขายเลยครับผม นี่ไงสบายจะตายนะผมสบายมาก อันนี้ก็ขุดไปครับผมนี่ตรงไหนมันเหลือก็ขุดไปเอาให้หมดเอาให้หมด ขุดไปครับผม เอาให้หมดเอาให้หมดนะฮะ โอเค เนี่ยโอ้โห จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ที่รู้ๆมันเหลือตั้งเยอะ โอ้ยเราเอาดินจากการขายดินด้วยเอ้ยเอาเงินจากการขายดินด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราจนอยู่ครับผมเรายังไม่มีเงินนะครับ เราจนอยู่เราจนอยู่ นี่ อย่าบอกนะว่าต้อง2คลิปนี่ หรือว่าคลิปหน้าจะไปหาเทตามหมู่บ้านนี้ <laughs> เฮ้ยไม่ดีมั้งเพราะว่า ในเมืองเขาไม่ค่อยเอาดินเขาไม่ค่อยถมดินกันหรอกเนาะ ดีหรือเปล่าไม่ดีมั้งนะครับ <laughs> ฟืบจืบงัดลงครับผม โอเคใกล้เสร็จแล้วเว้ยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย52โอ้โหจะบ้ากระมัง ปื้อขนาดแมคโครใหญ่ยังช้าขนาดนี้อ่ะทุกคน คิดดูดิ โอ้โหถ้าแมคโครเล็กนี่ หมดกันครับผม เป็นวันก็ไม่เสร็จแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับผมนี่แหละไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับ200,000เงินตั้ง200,000เนาะ ใครจะไม่เอาหรอกขุดแค่นี้เอง เพราะว่าค่าจ้างของแมคโครมันแพงอยู่แล้วไง ครับ โอเคเราก็ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับไปเรื่อยๆของเราแบบนี้แหละเอาอย่ามาติดอะไรอีกเนี่ย โอ้โห ฟอมันเหลืออยู่ฝั่งนู้นอีกนิดนึงว่ะเรางัดอีกเอางัดมาให้หมดครับผม งัดมาเฮ้ยจะเสร็จแล้วว่ะเอาให้เสร็จภายในคลิปนี้เลยดีไหม ผมก็อยากให้เสร็จภายในคลิปนี้แหละ ก็อยากให้เสร็จภายในคลิปนี้เลยครับเร็วๆๆๆๆจวดเลยจวดเลย มันเหลือฝั่งนู้นอีกนิดนึงปึ๊บงัดมาปั๊บโอเคนี่ ยกขึ้นมาผมยกขึ้นมาปั๊บเกือบติดว่ะ เหมือนเชียร์มวยครับผมแม่โอ้ยเดินผิดเดินผิดไม่เอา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  เกือบตกสระครับผมเดินผิด <laughs> แม่เดินผิดได้ไงวะ เราขับรถมากี่ปีแล้วนี่ ปั๊บงัดไปผมเรียบร้อยเอามายกขึ้นมาปั๊บ เทจ้วงไปครับผมนี่ สนุกดีสนุกดีว่ะ ภาค2ครับผมภาค2นะครับไม่ใช่ภาค3นะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวขอเล่นภาค2ให้มันจบก่อนนะผมแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นภาค3ใหม่นะครับ โอเคเพราะว่าภาค3เราก็ อะไรล่ะมันไม่มีเนื้อเรื่องอะเกมนี้ <laughs> มันไม่มีเนื้อเรื่องมันเป็นภาคอัปเดตเฉยๆนะครับ โอเค โอ้ใกล้เสร็จแล้วนี่ใกล้เสร็จแล้วเอาให้มันเสร็จไปเลยเอาให้เสร็จไปเลย อู้ด้านไกลยังไม่จบเลยว่ะ โอ้ไม่ได้ว่ะ ว้าวนี่ผมค่อยๆงัดมาโอเคเต็มแล้ว โอ้ขนาดบุ้งกี้ใหญ่ยังนานขนาดนี้อะทุกคน โอ้ขนาดคันนี้บุ้งกี้ใหญ่นะเนี่ย ต้องแบบว่าอันนี้มันแบบว่ามันงานในเมืองครับผมมันต้องแบบว่าต้องการรถใหญ่มากๆนะครับ จะใช้รถเล็กนี่ไม่ได้ครับผมรถเล็กนี่ไม่ได้เลยนะไม่ทันกินเขานะครับ ตรงนี้เขาน่าจะทำเป็นตึกอะไรสักอย่างนี้นะเขาให้เรามาขุดนะครับ แต่ว่างานเรามีแค่นี้นะงานเราไม่มีไม่มีต่อเติมอะไรนะมีแต่ขุดอย่างเดียวครับผม ขุดแค่นี้เราเสร็จแค่นี้เราก็ย้ายงานอื่นครับผม นะครับเรามีแค่นี้งานเรามีแค่นี้ครับผม โอ้โหได้20,000แล้วขนาดขายดินนะเนี่ยเอ้ย28,000 30,000แล้วนี่ โอ้โหขนาดแค่ขายดินนะเนี่ยทุกคน คิดดูดิว่ามันได้เยอะได้ดีขนาดไหน อันนี้แค่ขายดินนะครับ โอ้โหมาถอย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  ให้ โอเค เยี่ยมไปเลยนะเยี่ยมไปเลยนะ มาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จสักที หรือเปล่าวะยังไม่เสร็จครับผม อีกหลายบุ้งกีอยู่โอ้โห โอ้โหชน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  ไม่เอาดีไม่ชนดีน้องไม่ชน เนี่ยเห็นไหมเจ้าแคทนี่ บุ้งกีมันจะไม่ติดง่ายๆนะเหมือนมันไม่เหมือนเจ้าลิปแฮร์ขนาดนะ ลิปแฮร์นะมันกากที่หายมันแป๊บเดียวติดแป๊บเดียวติด เห็นแล้วหงุดหงิด โอ้โหนี่ครับผมเนี่ยทำไงมันก็ไม่ติดนะผมทำไงก็ไม่ติดนะ เฮ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วทุกคนโอ้เราจะได้เงิน200,000ไปใช้แล้วโอ้โห เหลืออีกหนึ่งเมื่อกี้ โอ้โหภาค2นี่แม่งทำแบบว่า ต้องขุดแบบทุกตารางวาจริงๆทุกตารางเมตรจริง <laughs> โอ้โหดูมันทำดิ อ๋อมันเหลือตรงไหนอีกเหลือน่าจะเหลือฝั่งนู้นนะ อ๋อตรงนี้น่าจะได้มั้ง เสร็จแน่เรียบร้อยครับผมแม่เสร็จสักที เฮ้ยไล่เงิน260,000มาใช้แล้วโอ้โหจากการขายดินก็ได้เยอะแล้วอ่ะ ดูดิ ไปไปไปเดินออกครับผมเดินออกแม่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะผม เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็ต้องย้ายรถกลับบ้านไอ้ไม่ใช่กลับบ้านดิไปงานอื่นต่อนะผมเพราะว่าไม่ได้กลับบ้านแน่นอนครับออกมาแล้ว นะครับโอเคดูว่ามันจะกลายเป็นอะไรเนาะ ปั๊บเลเวล11โอ้โหกลายเป็นตึกเลยขุดแค่นี้กลายเป็นตึกเลย <laughs> แหมโอเคผมหนีได้300,000เลยนะครับโอ้โห โอเคแล้วเราไปทำงานนี้ต่อนะภายในคลิปหน้าก็แล้วกันนะโอเค สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ